สวัสดีครับ ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ท่องเที่ยวเอเชียกลาง บนเส้นทางสายไหม ประเทศทาจิกิสถาน ในตอนนี้เราไปเที่ยวชมเมืองดูชานเบ้ ซึ่งเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของทาจิกิสถาน ไปเดินชมสวนสาธารณะรุดากิ ใจกลางของสวรรค์อันเขียวขจี ชมอนุสาวรีย์อิสมาอิน อีโซมานี แห่งราชวงศ์เซมานิด ผู้ก่อตั้งรัฐในเอเชียกลาง และผู้นำความสุขความเจริญรุ่งเรือง และไปเดินช้อปปิ้งที่ตลาดกรีนมาร์เก็ต ตลาดพืชผักผลไม้พื้นเมืองที่สวยงามและทันสมัยในดูชานเบ้ ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่าน
อันนี้ฝนตกเราก็เลยเต็มเลยนะ ฝนตก
วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 เราไปเดินชมสวนรุดากิ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองดูชานเบ้ ที่สวยงามและมีการจัดภูมิทัศน์อย่างพิถีพิถัน มีน้ำพุ รูปปั้น สนามหญ้าที่ตกแต่งอย่างสวยงาม มีต้นไม้หลากหลายจากทั่วโลก และดอกไม้ที่สวยงามมากมายหลายชนิด
สถานครับ สวนแห่งนี้มีเสาธงชาติของประเทศทาจิกิสถานที่สูงเกือบ 200 เมตรครับ วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ครับ
แต่เราก็ขายหลายอย่างเนี่ย
นี่นะครับ คือเสาเกือบ 200 เมตรครับ
สิ่งสำคัญที่สุดของสวนแห่งนี้ก็คือรูปปั้นของรุดากิ ประติมากรรมอันน่าทึ่งนี้คือนักกวีผู้โด่งดัง ยืนอยู่ใต้สายรุ้งโมเสกที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ตั้งอยู่ท่ามกลางน้ำพุและเวทีสำหรับการแสดง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันหยุดประจำชาติและประจำสัปดาห์ในฤดูร้อน รุดากิเกิดในปีค.ศ. 858 ใกล้กับเมืองเพนจิเคน เขาเป็นทั้งนักร้อง นักดนตรี และกวี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามอดัมแห่งกวี และเป็นผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมเปอร์เซียคลาสสิก เขาไม่เพียงแต่เป็นกวีที่สร้างแรงบันดาลใจเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังเอกลักษณ์ประจำชาติของทาจิกิสถาน คนทาจิกิสถานจำนวนมากที่บ้านจะมีหนังสืออยู่อย่างน้อย2เล่ม เล่มหนึ่งคืออัลกุรอาน และอีกเล่มหนึ่งเป็นผลงานของรุดากิสวนรุดากิตั้งอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์อิสมาอินโซมานี บริเวณโดยรอบเป็นสถานที่ราชการหลายแห่ง เช่น ทำเนียบรัฐบาล รัฐสภา หอสมุดแห่งชาติ ทำเนียบประธานาธิบดี พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ เป็นต้น อนุสาวรีย์อิสมาอินซามานี อิสมาอินซามานี หรือในภาษาเปอร์เซียเรียกว่าอบูอิบราฮิม อิสมาอิน บินอิสอามัด อีซามานี เขามีชีวิตอยู่ในช่วงค.ศ. 849 ถึง 907 ซึ่งรู้จักกันดีในชื่ออิสมาอิน อีซามานี อิสมาอินซามานีเป็นผู้นำคนสำคัญที่ปกครองจักรวรรดิซาปานิด ซึ่งเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในเอเชียกลางในช่วงศตวรรษที่ 9 และ 10 อิสมาอินเกิดในปีค.ศ. 849 ในเมืองบัก ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอัฟกานิสถานในปัจจุบัน เขาเป็นบุตรชายของอาหมัดบินอาซาดผู้ปกครองท้องถิ่นผู้มีอำนาจในภูมิภาค อิสมาอินสืบทอดต่อจากบิดาในฐานะผู้ปกครองราชวงศ์ซามานิดในปีค.ศ. 892 และได้ขยายอาณาเขตและอิทธิพลของจักรวรรดิออกไปทั่วเอเชียกลาง ภายใต้การนำของอิสมาอิล จักรวรรดิซามานิดกลายเป็นศูนย์กลางการค้าพาณิชย์และวัฒนธรรมที่สำคัญในภูมิภาค ชาวซามานิดเป็นผู้อุปถัมภ์ศิลปะและวิทยาศาสตร์ และมีชื่อเสียงด้านปรัชญา วรรณกรรม และดนตรี ปัจจุบัน อิสมาอิลอยู่ในความทรงจำในฐานะผู้ปกครองผู้ยิ่งใหญ่ และผู้อุปถัมภ์ศิลปวิทยาการ มรดกที่เขาสร้างไว้ยังคงได้รับการยอมรับและเฉลิมฉลองในเอเชียกลาง เขาได้รับเกียรติให้เป็นสัญลักษณ์ของมรดกทางวัฒนธรรมและประเพณีอันยาวนานของภูมิภาค แวะซื้อผลไม้จากร้านข้างทางครับ ลูกเชอรี่มีเยอะมากครับ ทั้งที่วางขาย แล้วก็ต้นที่ขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่ข้างทาง เก็บกินได้เลยครับ เขาไม่หวง ตลาดเมกอนหรือตลาดสีเขียว ในเว็บแรกที่เห็นด้านหน้านะครับ ให้นึกถึงพระราชวังมากกว่าตลาดสดครับ เพราะดูสวยงามหรูหราทันสมัย ตลาดแห่งนี้เดิมเรียกว่าตลาด poytaht90 เป็นตลาดอาหารแห่งแรกและสำคัญที่สุดในดูชานเบของทาจิกิสถาน สร้างขึ้นแทนตลาดเดิมที่รื้อถอนไปทำอาคารโอเปร่าแทนครับ ด้วยงบประมาณ 40 ล้านดอลลาร์ แล้วเสร็จและเปิดใช้ในปี ค.ศ. 2014 โดยได้แรงบันดาลใจการสร้างจากสถาปัตยกรรมตามเส้นทางสายไหมอันโด่งดัง ซึ่งทาจิกิสถานถือว่าเป็นความสำเร็จทางสถาปัตยกรรม ที่ยกระดับความภาคภูมิใจของประเทศชาติ ที่เพิ่งเกิดใหม่ได้ไม่นานครับ ตลาดแห่งนี้มี 3 ชั้นด้วยกันครับ ด้วยเนื้อที่ 30,000 ตารางเมตร สินค้ามีทั้งผลิตผลทางการเกษตรมากมายหลายอย่าง ควบคู่ไปกับอาหารของเอเชียกลางแบบดั้งเดิม รวมถึงผักผลไม้ที่น่ากิน พืชตระกูลถั่ว เนื้อสัตว์ ผลไม้แห้ง เครื่องเทศ ขนมปัง เสื้อผ้า ของใช้ในครัวเรือน ร้านวัสดุก่อสร้าง บริการทางการเงิน การสื่อสาร ตลาดดูสะอาดเรียบร้อยดูดีมีระดับครับ ส่วนเรื่องราคาสินค้าก็อาจจะสูงนิดนึงครับ เนื่องจากค่าเช่าที่แพง ราคาก็จะสูงกว่าบริเวณรอบๆอาคารนี้ที่มีพื้นที่ตลาดแบกดินเหมือนบ้านเราอยู่รอบๆบริเวณนี้ครับฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วทีปชัยวัฒน์บุญยิ่งครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ